สวัสดีค่ะ ชาวราศีมีนและคณามีนนะคะ สวัสดีชาวสองและทุกๆคนเลยที่เข้ามาดูคลิปนี้ ยินดีต้อนรับพวกคุณทุกคนเข้าสู่ช่อง Tarot Pimpas ดูดวงกับหมออุ้มนะคะ และนี่คือการเปิดไพ่ความรักแบบทั่วๆไปเนาะประจำวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า พฤศจิกายนนี้ ว่าจะมีอะไรแบบไหนเกิดขึ้นกับพวกคุณบ้าง และการดูดวงและการทำนายดังต่อไปนี้เป็นการทำนายแบบทั่วๆไปตรงบ้างไม่ตรงบ้างสลับกันบ้างก็ได้นะคะ ทุกคนนะไม่ต้องซีเรียสนะคะ ทุกคนอุ้มแนะนำว่าทุกคนดูคลิปนี้ไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครอยากได้อะไรที่มันชัดเจนและมันตรงกับตัวคุณจริงๆ อุ้มแนะนำว่าให้ดูดวงส่วนตัวนะคะรายละเอียดการดูดวงส่วนตัวทั้งหมดนั้นอยู่ใต้ description box ทุกคนสามารถคลิกเข้าไปดูได้เลยเนาะก่อนที่จะไปดูคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับอุ้มด้วยเนาะความจริงอะแค่เข้ามาดูอุ้มก็ดีใจแล้ว แต่ก็อยากให้กดไลค์กด subscribe ให้อุ้มด้วยนะจะได้แบบวิ ดีใจปลื้มใจทำคลิปให้แล้วก็มีคนมาดูกันนะคะทุกคนนะโอเคนะเดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำนายให้กับชาวราศีมีนและลัคนามีนชาวธาตุน้ำของเราดีกว่าว่าช่วงนี้เขาจะเป็นยังไงบ้างนะไพ่ใบแรกที่ขึ้นมาตรงนี้เป็นไพ่อัศวินถือเหรียญนะคะทุกคนแล้วตามมาด้วยไพ่แปด เหรียญแล้วก็เป็นไพ่สามถ้วยขึ้นมาแบบนี้นะคะชาวราศีมีนและลัคนามีนช่วงนี้คุณแอบเปลี่ยนเปลี่ยนไปหน่อยหรือเปล่าเนี่ยที่ผ่านมาชาวราศีมีนและลัคนามีนเนี่ยคุณเคยเป็นแบบนี้ไหมมีเรื่องที่จะแบบไม่ออกบ้านก็ต้องออกบ้านมันเหมือนมีเรื่องที่ให้คุณจะต้องแบบว่าไปเที่ยวไปสังสรรค์ไปเจอคนไปแบบว่าต่างจังหวัดไปอะไรประมาณนี้ค่ะทุกคนนะมีการได้พบปะผู้คนได้ไปเจอเพื่อนได้คุยกันได้อะไรกันบ่อยๆแต่ว่านะตอนนี้เหมือนชาวราศีมีนและลัคนามีนคนนี้คุณกลับมาอยู่กับตัวเองมากขึ้นคุณกลับมาโฟกัสเรื่องงานมากขึ้นนะคะเป็นไพ่อัศวินถือเหรียญแบบนี้ในเรื่องของความรักเนี่ยอุ้มคิดว่าคุณก็มีการดูดูอยู่บ้างอาจจะแบบว่าถ้าเป็นคนโสดเนี่ยอุ้มมองจากไพ่แล้วก็น่าจะมีคนคุยอยู่บ้างแหละเพราะมีไพ่ The Magician ขึ้นมาอยู่ตรงนี้เลยแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าถามว่าจะมีตัวจริงมีคนที่ใช่มีคนที่จะเป็นคนคนนั้นของคุณจริงๆเข้ามาไหมในช่วงนี้อุ้มคิดว่าไม่นะคะเพราะไพ่ The Empress คว่ำเนาะมันจะเป็นคนที่เข้ามาแล้วคุณรู้สึกว่าเออก็ดีนะก็ชอบนะก็เข้ามาก็รู้สึกว่าเอออย่างเงี้ยแต่ก็ไม่ได้ถึงแบบว่าคบหรือว่าอะไรมากมายขนาดนั้นนะคะทุกคนนะจะเป็นไพ่อารมณ์ประมาณว่าเหมือนมีนคนนี้ก็อยากที่จะไปเรื่อยๆแล้วโฟกัสเรื่องงานในตอนนี้คุณเรื่องงานสำคัญมากเป็นอันดับหนึ่งนะคะแล้วรองลงมาก็จะเป็นเรื่องความรักบ้างแหละกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กเล็กๆน้อยๆนะคะทุกคนนะถ้าเกิดว่ามันหนักมันปวดหัวมันเหนื่อยใจคุณก็จะแบบเออพอก่อนเบาก่อนอะไรประมาณนี้นะคะทุกคนนะมามาเข้าสู่แบบว่าคนที่มีคู่กันบ้างดีกว่านะคะคนที่มีคู่ชาวราศีมีนหรือคนที่มีความรักคนสถานะไม่ชัดเจนก็ได้ลองดูดูไปก่อนนะคะว่าแบบใช่ของคุณไหมจากไพ่ที่ขึ้นมาเนี่ยคุณทั้งคู่เนี่ยเป็นเป็นคนที่เคยมีความรักกันมาก่อนหน้านี้ถามว่านะตอนนี้มันยังมีความรักกันอยู่ไหมไพ่สองถ้วยความคือคนที่ก็ยังมีความรักให้กันอยู่แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นอาจจะไม่ได้แสดงออกมาเหมือนเดิมหรืออาจจะหลายๆอย่างมันจะไม่เหมือนเดิมเหมือนเมื่อเก่าเหมือนเมื่อก่อนอะไรประมาณนี้ค่ะทุกคนนะเป็นไพ่หกถ้วยมันจะเหมือนคุณสองคนนั้นเหมือนเป็นเพื่อนๆกันมันเป็นความรักที่มัน มันอยู่ระหว่างกลางเหมือนกันนะคะทุกคนเป็นเพื่อนไหมมันก็ไม่ใช่เพื่อนร้อยเปอร์เซ็นต์ถามว่าเป็นแฟนกันเหมือนเดิมคบกันเหมือนเดิมไหมอุ้มมองจากไพ่ที่ขึ้นมาตรงนี้มันก็เหมือนคนคบกันนั่นแหละแต่ว่าความรู้สึกหรือว่าหลายๆอย่างที่เราแสดงให้กันเนี่ยอาจจะแบบบางคนอาจจะแบบมีการคุยกันทุกวันมีการสื่อสารกันแต่ว่าความรู้สึกหรือหลายๆอย่างมันดูไม่เหมือนเดิมสักเท่าไหร่อะค่ะทุกคนเนาะเอออุ้มก็เลยแบบว่าเฮ้ยสงสัยว่าทำไมเป็นแบบนี้นะก็เลยมาดูความสัมพันธ์ในอดีตเนาะความสัมพันธ์ในอดีตระหว่างคุณกับคนคนนั้นเนี่ยมันจะเป็นความสัมพันธ์ที่เหมือนคุณมีนอะเจอคนที่ใช่แล้วคนที่คุณมีนเลือกแล้วไม่ว่าใครที่เข้ามาคุณมีนได้เลือกคนนี้แล้วเขาก็เหมือนกันนะคะที่ผ่านมาก่อนหน้านี้เขาก็มีตัวเลือกเข้ามาค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกันแล้วเขาก็ไม่เลือกใครเขาก็เลือกคุณเหมือนกันต่างคนต่างเลือกซึ่งกันและกันแต่พอมาด้วยกันปุ๊บมันก็เป็นไพ่สิบเหรียญเป็นไพ่ที่สวยมากเป็นไพ่ที่สมบูรณ์มากเป็นความรักที่เหมือนเป็นครอบครัวเป็นความรักที่ช่วยเหลือเกื้อกูลกันอุดหนุนกันมาตลอดนะคะทุกคนนะเวลาเราแย่อีกคนนึงก็ช่วยเวลาอีกคนนึงแย่เราก็ช่วยมันเป็นการช่วยเหลือกันไปช่วยเหลือกันมาแบบนี้นะคะทุกคนนะแต่ไม่รู้ทำไมไพ่ปิดท้ายเป็นไพ่เก้าดาบมันมาด้วยกันปุ๊บอะไรปุ๊บมันเหมือนมีอะไรบางอย่างที่มันอึดอัดไหมมีอะไรบางอย่างที่มันมันเหมือนว่ามันไปด้วยกันแล้วมัน ก็ไปกันได้แหละแต่ว่ามันต่างคนต่างคิดแล้วมันเป็นไพ่ที่ค่อนข้างที่จะคิดมากอะค่ะทุกคนมีอะไรก็จะเก็บไว้ในใจมีอะไรก็อึดอัดใจ ไม่สามารถที่จะพูดไม่สามารถที่จะบอกเรื่องราวทั้งหมดไปได้แล้วก็จากที่เคยคุยกันได้ที่เคยปรึกษากันได้ก็ไม่สามารถคุยกันได้ไม่สามารถปรึกษากันได้ไม่สามารถอะไรกันได้เลยอะค่ะทุกคนมันเป็นไพ่ที่แบบว่าเหมือนแบบอืมเหมือนแบบต่างคนต่างแบบค่อนข้างที่จะแข็งแล้วก็แบบว่าค่อนข้างที่จะนิ่งต่างฝ่ายต่างอยู่อะไรประมาณนี้นะคะมีบางคนในที่นี้อาจจะมีอาการแอบคบซ้อนนิดนึงนะคะเพราะไพ่สองเหรียญขึ้นมาหรือบางทีบางครั้งคุณมากับเขาคนนี้แต่ความสัมพันธ์อาจจะดูแล้วไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่มันก็เลยมีตัวเลือกเข้ามาแต่ว่าการที่มีตัวเลือกเนี่ยอุ้มไม่ได้แปลว่าคุณมีนจะไปเลือกคนนั้นเลยหรือว่าคบกับคนนั้นเลยขนาดนั้นนะเพราะว่าชาวราศีมีนและลัคนามีนแล้วนั้นคุณก็ยังแบบว่ายังรู้สึกว่าตัวเองอยู่ในจุดที่ยังไม่พร้อมที่จะมีใครจริงๆจังๆหรือว่าอะไรขนาดนั้นนะคะคุณมีนนะแต่ก็มีคนเข้ามาทำให้คุณรู้สึกสนใจอยู่เหมือนกันแต่ก็ยังไม่ได้พร้อมที่จะแบบว่ามีความสัมพันธ์จริงๆจังๆขนาดนั้นเหมือนคุณก็ยังโฟกัสอยู่ที่คนคนนี้อยู่นั่นแหละแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยการโฟกัสของคุณน่ะมันก็แบบว่าโฟกัสนะแต่ก็ทำเหมือนว่ามันแบบไม่ค่อยมีอะไรไม่ได้อะไรมากมายแต่ก็เออโฟกัสอยู่ดูอยู่แต่ก็ไม่ให้มันแบบว่ามากเกินไปหรือว่าใช้ความต้องการความพยายามอะไรมากเกินไปขนาดนั้นแต่หากลึกๆก็มีความต้องการไหมไพ่สิบไม้เท้าต้องการมากยังมีความรู้สึกอยู่ยังแบบว่ายังมีความพยายามร่วมกันอยู่หรือบางคนอาจจะมีงานมีธุรกิจมีอะไรบางอย่างที่มันมันต้องทำร่วมกันอยู่ประมาณนึงอยู่เหมือนกันนะคะมันก็เลยยังจะต้องแบบว่าแอบผูกพันกันไปแบบนี้นิดนึงเนาะไพ่สิบไม้เท้าบางทีบางครั้งอาจจะมีใครบางคนจับพวกคุณสองคนผูกไปด้วยกันด้วยนะคะทุกคนนะก็คือว่าสมมติว่าบางคนเนี่ยพาคนคนนี้ไปให้คุณพ่อคุณแม่รู้จักแล้วคุณพ่อคุณแม่ปลื้มก็ไม่อยากให้เราสองคนเลิกกันอะไรแบบเนี้ยก็ใช้ได้เหมือนกันนะคะไพ่ใบนี้ขึ้นมาเนาะ จากไพ่ที่ขึ้นมาเนี่ยถ้ามามองทางด้านตัวตนเขาเนี่ยเขาคนนี้อาจจะเป็นชาวธาตุน้ำหรือชาวธาตุดินก็ได้หรือเขามีน้ำมีดินอยู่ในตัวเยอะๆก็ได้คนคนนี้เป็นไพ่ Queen of Cup Queen of Cup เนี่ยลักษณะส่วนใหญ่จะเป็นคนที่เอ่อ ค่อนข้างที่จะมีเนื้อนิดนึงนะคะทุกคนนะไม่ใช่คนแบบผอมบางเลยขนาดนั้นดูมีเนื้อดูอวบๆแต่ก็ไม่ได้อวบอะไรขนาดอวบอัดอะไรเงี้ยดูแบบเป็นคนที่มีน้ำมีเนื้อดูมีน้ำมีนวลไม่ได้เป็นคนที่ผอมเกินไปเป็นคนที่ถ้าลักษณะสีผิว Queen of Cup จะเป็นคนที่ผิวผิวค่อนข้างที่จะแบบไม่ได้คล้ำนะคะทุกคนนะแต่ก็ไม่ได้ขาวบางคนก็ขาวจั๊วเหมือนกันนะเออจริงๆแล้วว่าแต่เป็นคนลักษณะแบบผิวมันไม่ได้คล้ำมากเลยมากขนาดนั้นเป็นคนที่ใจค่อนข้างดีใจเย็นอยู่เหมือนกันนะคะแต่เวลาที่จะร้อนก็ค่อนข้างร้อนเป็นไฟเหมือนกันเพราะเป็นคนที่เวลาใจเย็นก็คือใจเย็นแต่เวลาไม่เอาอะไรคือไม่เอาเลยจริงๆเวลาจะปิดใจก็คือปิดไปเลยเวลาที่ไม่สนใจอะไรก็คือจะไม่สนใจไปเลยแล้วเวลาที่ดื้อก็คือจะดื้อไปเลยแล้วก็จะไม่ฟังอะไรใดๆทั้งสิ้นนะคะแล้วก็จะดื้ออยู่ในมุมของตัวเองในระดับหนึ่งเลยนะคะทุกคนนะแล้วก็จากไพ่ที่ขึ้นมาเออแล้วอีกอย่างเขาเป็นคนที่มีเหตุผลในตัวเองสูงมีความคิดในตัวเองสูงมีความมีอีโก้นั่นแหละค่ะทุกคนนะแล้วก็เป็นคนที่จำง่ายลืมค่อนข้างยากด้วยนะคะแล้วก็จากไพ่ตัวตนเขาเพิ่มเนี่ยจะมีไพ่สี่ดาบนะคะแล้วก็มีไพ่แปดถ้วยมีไพ่เก้าไม้เท้าคว่ำขึ้นมาแบบนี้อุ้มคิดว่านะตอนนี้เหมือนตัวเขาเองก็หยุดอยู่นิ่งๆเฉยๆนะคะคุณมีนนะถามว่าเขาเดินไปไหนจากคุณไปหรือยังก็ยังไม่ได้เดินไปไหนยังไม่ได้จากคุณไปอุ้มคิดว่าเขาน่าจะยังอยู่ตรงนี้แหละถ้าเกิดว่าคุณหันไปหาเขาคุณก็น่าจะเจอเขาอยู่นะคะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเขาก็จะทำตัวแบบว่านิ่งๆไม่ค่อยสนใจไม่ค่อยอะไรใครนิดนึงเนาะอันนี้อุ้มดูเพิ่มเติมให้นิดนึงนะคะสำหรับมีนคนไหนที่แอบแอบเหมือนมีแบบซ้อนๆนิดนึงอะค่ะเป็นยังไงบ้างจากไพ่ที่ขึ้นมาค่ะคุณมีนเองอุ้มคิดว่าถ้าเกิดว่าคุณมีรักซ้อนนะคุณก็เหมือนจะสนใจเขาอยู่เหมือนกันแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วก็ยังยังไม่ค่อยพอมีไพ่ The Hierophant ขึ้นมาค่ะทุกคนไพ่ของความเป็นศีลธรรมอะไรประมาณนี้นะเหมือนคุณเองก็ยังแบบยังไม่ค่อยกล้าที่จะเปิดตัวเขาเต็มๆหรือไม่ค่อยกล้าที่จะแบบว่าคบอะไรจริงๆจังๆขนาดนั้นเหมือนตัวคุณเองก็รอให้ตัวคุณเองแบบเคลียร์หรือว่าคลีนทั้งหมดเรียบร้อยก่อนถึงจะคบกับใครสักคนหนึ่งจริงๆนะคะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วมันก็ยังไม่เคลียร์ยังไม่คลีนง่ายๆไวๆสักทีนะสิจากไพ่ที่ขึ้นมานะคะ อืม มาเปิดไพ่เพิ่มนะคะ อืมแล้วถ้าเกิดว่าใครมีตัวเลือกอยู่นะคะแล้วก็บอกว่าถามมีคำถามในใจกับอุ้มว่าเอ้ยเราจะคบกับตัวเลือกเราดีไหมเราจะเลือกตัวเลือกดีหรือเลือกคนสักคนหนึ่งที่อยู่ข้างๆเราคนนี้ดีจะเลือกตัวเลือกก็ได้นะคะจากไพ่ที่ขึ้นมาเพราะว่าเขาคนนี้เขาก็ค่อนข้างที่จะจริงใจกับคุณนะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นคุณต้องไปจัดการใจตัวเองให้พร้อมนิดนึงนะคะ พอดีมันรู้สึกว่ามันต้องมีคนถามแน่ๆเลยก็เลยเปิดไพ่ตอบนิดนึงอาจจะกระโดดไปกระโดดมานะคะทุกคนนะมาดูความรู้สึกกันดีกว่าว่าเขาคนนี้ที่คุณมีนกำลังคิดถึงที่เป็นคนคนนี้เป็นคนที่อุ้มบอกว่ารูปร่างออกแนวแบบมีเนื้อนิดนึงเป็นคนที่เวลาไม่เอาก็คือไม่เอาเลยค่อนข้างดื้ออะไรเงี้ยลืมง่ายจำง่ายลืมยากคนคนนี้ค่ะทุกคนนะมาดูความรู้สึกเขาดีกว่าว่าเขาเป็นยังไงบ้างนะคะความรู้สึกของเขาที่มีให้กับคุณเนี่ยเป็นไพ่ Ace of Cups ไม่ใช่สิ Ace of Swords นะคะแล้วก็จะเป็นไพ่ Four of Cups นะคะแล้วก็จะเป็นไพ่ The High Priestess ขึ้นมาเหมือนเขาคนนี้ถามว่าเขามีความรู้สึกให้กับคุณไหมเขามีความรู้สึกให้กับคุณนะลึกๆแล้วว่าอุ้มมองจากไพ่ก็ยังมีไพ่ The Lover ขึ้นมาอยู่ตรงนี้อยู่แปดไม้เท้าและเป็นไพ่แปดดาบไพ่หนึ่งเหรียญเหมือนเขาคนนี้ก็ยังมีความรักให้กับคุณอยู่มีความรู้สึกดีๆให้กับคุณอยู่เมื่อวันแรกวันแรกวันที่เราเคยคบกันที่เราเคยจีบกันเขาเคยรักคุณยังไงเขาก็ยังรักคุณแบบนั้นเขาก็ยังชอบคุณแบบนั้นอะไรอย่างนั้นอยู่นะคะทุกคนนะแต่มันเหมือนว่ามีบางสิ่งบางอย่างที่เขาอธิบายไม่ถูกมีบางสิ่งบางอย่างที่เขาเขาเหมือนมีความต้องการอยากให้คุณเป็นหรือว่ามีความต้องการบางอย่างจากคุณอยู่อะค่ะคุณมีนแต่ว่าเขาคนนี้ก็ไม่ได้พูดอะไรมากมายไปขนาดนั้นมีไพ่เดี๋ยวจะติดไพ่สามดาบแล้วก็เป็นไพ่เจ็ดถ้วยขึ้นมาอุ้มคิดว่าคนคนนี้เป็นคนอย่างที่บอกแหละไม่เอาก็คือไม่เอาเป็นคนที่ถ้าเกิดว่าอะไรรู้สึกว่ามันยากมันทำไม่ได้มันรู้สึกลำบากเขาก็ตัดจบไปดื้อๆเลยก็ได้เหมือนกันนะแต่เขาก็อยากบอกว่าข้างในเขาว่าเขาก็ยัง ยังอยากที่ยังยังอยากที่จะมีคุณอยู่ใกล้ๆยังอยากที่จะเดินไปกับคุณอยู่ยังอยากยังที่จะมีความรู้สึกความรักความสัมพันธ์ตรงนี้อยู่ยังไม่สามารถที่จะไปเริ่มต้นใหม่กับใครคนไหนได้ยังอยู่ตรงนี้อยู่นะคะคุณมีนนะแต่ก็คือว่าจะเป็นคนที่แบบว่าก็มีใจแต่ว่าไม่ได้พูดว่าตัวเองเปิดใจหรือว่าไม่ได้พูดว่าตัวเองอยากไปกับคุณอะไรขนาดนั้นนะคะคุณมีนเนาะเขาก็จะเก็บความรู้สึก มากๆประมาณนึงนะคะแล้วเวลาพูดกับคุณไป แล้วถ้าเกิดว่าพูดไม่ถูกหูกันหรือว่ามีเป็นอะไรอย่างเงี้ยทะเลาะกันปุ๊บเขาก็จะไม่คุยกับคุณไปเลยด้วยซ้ำนะจากไพ่ที่ขึ้นมานะคะ อืม แล้วเขาคนนี้เขาจะทำยังไงต่อไปคุณมีนคะเป็นไพ่สองไม้เท้านะคะไพ่ Nine of Swords คว่ำแล้วก็จะเป็นไพ่ Seven of Pentacles คว่ำนะคะอุ้มคิดว่าตัวตนคนคนนี้แล้วนั้นเขาก็ไม่ทำอะไรมากมายหรอกเมื่อก่อนเขาเคยเลือกยังไงเขาคิดว่าเขาจะทำยังไงเขาก็จะทำอย่างนั้นเขาก็จะทำให้ได้แหละถ้าเขารู้สึกว่าเราสองคนไม่สามารถที่จะกลับมาเป็นเหมือนเดิมกันได้เขาก็จะพอแล้วเขาก็จะเลือกสิ่งนั้นแม้ว่ามันจะเจ็บมันจะหนักมันจะทรมานเท่าไหร่สำหรับเขาก็ตามเขาก็อืมมันก็คงต้องพอนะคะแต่อีกในหนึ่งถ้าเขายังคิดว่าเขายังมีใจอยู่เขาก็ยังมีใจต่อไปแต่อุ้มมองจากไพ่แล้วเนี่ยมันมันก้ำกึ่งอะค่ะทุกคนนะอุ้มอาจจะแบบอาจจะมีคนที่มาดูคลิปนี้บางคนก็ยังแบบยังมีใจที่จะฮึดเขาคนนั้นของมีนอะยังมีใจที่จะฮึดสู้ไปกับมีนอยู่อีกคนอีกอีกฝั่งหนึ่งก็ยังแบบ เฮ้ยมันเหมือนแบบมันมันไม่เห็นหนทางแล้วอะมันไม่มีทางที่จะฮึดไปแล้วอะค่ะทุกคนนะมันเป็นไพ่ของคนที่มันมาสองขั้วสองความรู้สึกนิดนึงนะคะ อืมเพราะดวงแบบทั่วไปเนาะพลังงานมันก็จะมาแบบรวมๆนิดนึงนะคะ ทุกคนนะอย่าไปซีเรียสอะไรมากมายลองดูแล้วกันว่าเราอยู่ฝั่งไหนนะคะอ่าแล้วมีนล่ะคะมีนคุณจะทำยังไงต่อไปกับเขาคนนี้คะเป็นไพ่หนึ่งดาบคว่ำนะคะเอ่อเป็นไพ่ King ถือดาบเป็นไพ่ The Moon และเป็นไพ่ King of Wands นะคะคุณไม่มีอะไรมาจัดการใดๆกับเขาคนนี้ทั้งสิ้นนะคะคุณมีนแต่คุณมีความรู้สึกที่มันไม่เข้าใจและมันสับสนวุ่นวายในใจเต็มไปหมดนะคะคุณมีนนะที่ผ่านมาเนี่ยอุ้มคิดว่าคนที่ทำให้คุณมีนสับสนวุ่นวายอ่ะมีไม่น้อยคนมากๆนับนับคนได้เลยอ่ะแต่ว่าคนคนนี้เป็นคนคนหนึ่งที่ทำให้คุณมีนต้องคิดเยอะต้องสับสนต้องวุ่นวายเหมือนกันแต่ถามว่ามีนทำอะไรได้ไหมมีนบอกว่ามีนทำอะไรไม่ได้เลยนะคะอืมมีนทำอะไรไม่ได้เลยจริงๆมีนบอกว่ามีนทำอะไรไปมีนก็ดูเป็นคนที่ดูเป็นคนผิดหรือเปล่าดูเป็นคนที่แบบเออฉันทำอะไรก็ผิดหรือเปล่าฉันฉันไม่ควรที่จะทำอะไรหรือเปล่านะ อืมมีนเองก็อยู่เฉยๆแล้วก็อืมมันไพ่สิบไม้เท้าอะก็เหมือนประคองไว้อยู่แต่ก็ไม่ได้แบบว่าประคองอะไรมากมายขนาดนั้นนะคะคุณมีนนะเพราะยังมีไพ่ห้าดาบขึ้นมาบางทีบางครั้งก็ทะเลาะกันหลุดมือกันไปอะไรแบบนี้เนาะแนวโน้มความสัมพันธ์ของพวกคุณสองคนหนึ่งถึงสิบห้านี้จะเป็นยังไงคะคุณไพ่ หนึ่งถึงสิบห้านี้เขาจะเป็นยังไงกันต่อไปเป็นไพ่เก้าไม้เท้านะคะไพ่ The Moon คว่ำแล้วก็จะเป็นไพ่ The Temperance เนาะอุ้มคิดว่าพวกคุณสองคนก็ยังอยู่ในสถานะที่มันมันครึ่งๆกลางๆอะค่ะทุกคนแฟนไหมก็ไม่ใช่เพื่อนไหมเป็นมากกว่า นะคะก็ยังเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆอยู่นะคะถามว่าในช่วงนี้จะต้องระวังจะต้องอะไรยังไงไหมอุ้มคิดว่าก็คงจะแบบว่ามีคนเข้ามาใหม่ๆนั่นแหละไม่ว่าจะเป็นทั้งฝั่งคุณแล้วก็ฝั่งเขาคนนั้นด้วยนะคะทุกคนนะมันเหมือนเป็นไพ่ที่มันมันค่อยๆจะจากกันไปจากกันไปเรื่อยๆแล้วอะค่ะทุกคนแต่สำหรับใครที่กำลังรอวันที่จะได้มาคืนดีกันนะถามว่ายังมีโอกาสไหมมีโอกาสแต่ว่าคุณจะต้องทำไงก็ได้ให้มันยืดเยื้อไปมากกว่านี้คือคุณจะต้องแบบยืดความสัมพันธ์นี้ไปให้นานๆเลยอะถึงจะมีโอกาสกลับมาคืนดีกันอีกครั้งหนึ่งเนาะแต่ถ้าเกิดว่ากลับมาเดี๋ยวนี้อะไรตอนนี้มันไม่สามารถที่จะกลับมาได้ไพ่เป็นแก้วไม้เท้ามันมันไม่สามารถที่จะเป็นสถานภาพความสัมพันธ์มากกว่านี้ได้จริงๆมันจะเป็นความสัมพันธ์ที่มัน มันเหมือนมากกว่าเพื่อนแต่มันไม่ใช่แฟนแล้วมันมีความผูกพันมันจะเป็นประมาณนั้นนะคะทุกคนนะ <coughs> แล้วไพ่อยากจะแนะนำอะไรชาวราศีมีนและลัคนามีนบ้างคะไพ่อยากจะแนะนำอะไรคุณมีนเพิ่มเติมไหมมีไพ่หนึ่งดาบไพ่ The World คว่ำแล้วเป็นไพ่ King of Swords ถ้าเกิดว่าคุณคิดว่าคุณไหวนะคะแป๊บนึงนะ อืมถ้าเกิดว่าคุณคิดว่าคุณยังไหวแล้วคุณยังมีใจให้กับเขาอยู่คุณจะเดินไปกับเขาก็ได้นะถ้าเกิดว่าคุณเดินไปกับเขาคุณก็มีไพ่สี่ไม้เท้าขึ้นมาคือความสัมพันธ์ที่จริงจังความสัมพันธ์ที่ชัดเจนบางคู่ถ้ากลับไปคืนดีกันอาจจะแต่งงานกันเลยก็ได้นะเออนะแต่ถ้าเกิดว่าอีกในนึงถ้าเกิดว่าคุณไม่ไหวแล้วไม่อยากที่จะกลับไปคืนดีกับเขาแล้วมันอาจจะต้องแบบวนเวียนกับเขาไปสักพักหนึ่งนะคะทุกคนนะสักพักใหญ่ๆเลยอะค่ะทุกคนแล้วมันจะวนเวียนในสถานะอะไรก็ไม่รู้วนเวียนกันไปแบบนี้ค่ะทุกคนเรื่อยๆนะคะไพ่ไม่สามารถบอกได้ว่าจะนานขนาดไหนแต่ไพ่บอกว่านานเรื่อยๆตลอดตลอดเป็นไพ่ The Fool มากับ The Jade ด้วย บางคนอาจจะแบบรู้จักกันไปจนถึงวันที่เราแก่ๆเลยก็ได้นะคะ จากไพ่ที่ขึ้นมาเนาะ อืมก็คือว่าเหมือนจะลืมไปละไม่คุยกันละไม่อะไรกันละเลิกคุยกันไปเลิกกันแล้วก็เลิกคุยกันไปแต่สักพักหนึ่งเวลาที่เราผ่านไปหลายๆปีก็จะกลับมาคุยกันใหม่อาจจะเป็นเพื่อนกันถึงตอนแบบแก่ๆเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคนเนาะจากไพ่ที่ขึ้นมานะดังนั้นก็แต่ว่ามันเป็นดวงแบบทั่วไปนะเชื่อบ้างไม่เชื่อบ้างก็ได้นะคะหรือว่าแบบว่าดูเพื่อเป็นแนวทางก็ได้อย่าแบบไปเชื่อทั้งหมดหรือว่ายึดอะไรพวกนี้ทั้งหมดนะคะทุกคนนะเป็นยังไงบ้างตรงกันบ้างไหมแม่นหรือเปล่าแม่นไม่แม่นแม่นบอกแม่นมาคุยกันได้นะคะใต้คลิปนี้เลยนะทุกคนนะแสดงความเห็นคุยกันได้ติชมกันได้นะคะทุกคนส่วนใครที่อยากแบบว่าเฮ้ยมาคุยกับแม่หมอมาแบบว่าอยากปรึกษาส่วนตัวหรือว่าอะไรแบบนี้ค่ะทุกคนที่ไม่ได้เกี่ยวกับการดูดวงอะไรอย่างเงี้ยนะสามารถมาคุยเล่นกันได้อยู่ที่ ไอ จี ก็ได้นะคะทุกคนนะเพื่อแบบว่าเป็นข้อความแบบ direct message ใช่ไหมไม่ให้ใครรู้ไม่ให้ใครเห็นว่าเราคุยกันอะไรเงี้ยก็สามารถมาคุยได้นะคะทุกคนนะมาปรึกษากันแลกเปลี่ยนความรู้ซึ่งกันและกันก็ได้นะแล้วถ้าเกิดว่าใครสนใจดูดวงส่วนตัวก็รายละเอียดอยู่ใต้ description box นะคะแอดไลน์มาได้เลยแอดไลน์แล้วก็ถ้าจะให้เร็วอ่ะอุ้มแนะนำว่าส่งรูปคุณส่งรูปเขานะคะแล้วก็ส่งรายละเอียดต่างๆที่อุ้มใส่ไว้ในคลิปคลิปนั้นมาให้เลยนะคะเพราะว่า รายละเอียดการดูดวงของส่วนตัวของอุ้มอ่ะอุ้มทำคลิปอธิบายไว้เรียบร้อยแล้วแล้วในคลิปอุ้มก็ใส่รายละเอียดทั้งหมดไว้เรียบร้อยแล้วค่อยๆอ่านแล้วก็ลองทักมาดูแล้วกันเนาะมาคุยกันนะคะอุ้มใจดีกับทุกคนอยู่แล้วอุ้มไม่วีดไว้อุ้มไม่โวยวายอุ้มก็อย่างนี้แหละดูดวงกันไปคุยกันไปเรื่อยๆสบายๆนะคะโอเควันนี้ไม่มีอะไรแล้วขอบคุณทุกคนมากที่ดูมาจนจบคลิปนี้เนาะวันนี้ก็ไปแล้วถ้าเอิดว่าอุ้มพูดผิดตรงไหนอุ้มขออภัยทุกคนด้วยนะคะ อืม ไปแล้วจริงๆจ้าแป๊บนึงนะ คือแบบอุ้มจะทำคลิปแบบค่อนข้างที่จะเรียวแบบเรียวมากๆค่ะทุกคนดังนั้นก็จะแบบ <laughs> ก็คือแบบเวลาใช้รีโมทปิดกล้องใช่ไหมเพราะว่าอุ้มอยู่ไกลมากไม่สามารถเอื้อมไปหากล้องได้ดังนั้นจะใช้รีโมทปิดกล้องนิดนึงแล้วก็รีโมทอุ้มมันจะชอบดับ <laughs> โอเคไปจริงๆนะจ้าบ๊ายบายจ้า